สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป.3 ทุกคนวันนี้เรายังคงอยู่ในเรื่องของโจทย์ปัญหาการคูณนะคะ เราได้เรียนมาแล้วนะคะเรื่องโจทย์ปัญหาการคูณจะเกี่ยวข้องกับการนับสิ่งของที่เป็นแพ็คเป็นกองเป็นลังที่เท่าๆกันนะคะหรือจะเป็นการซื้อของขายของราคาเดียวกันหลายๆชิ้นก็ได้หรือจะเป็นการนับแถวที่ต้องเป็นแถวที่เท่าๆกันด้วยนะคะ จำนวนของที่มากกว่ากันเป็นเท่าตัว แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นการนับเงินชนิดเดียวกันค่ะเพื่อทบทวนบทเรียนนะคะว่านักเรียนมีความเข้าใจเรื่องการคูณหรือเปล่าครูก็มีเกมมาให้ค่ะเกมในวันนี้ชื่อว่าใช่ฉันหรือไม่ นักเรียนจะเห็นพี่ตัวคูณสีเหลืองๆเนี่ยอยู่ตรงนี้นะคะกติกาในการเล่นเกมคือ
นี่นะครับน่าจะ เป็นเวลาเตือนที่ดีแล้วนะครับฟ้าร้องนะครับ
เดี๋ยวคุณครูจะอ่านโจทย์ให้นะคะแล้วก็ให้นักเรียนคิดว่าข้อนี้
ก่อนที่ไฟจะดับเนาะให้เอาได้มากที่สุดก่อนแล้วกันนะครับ
เป็นโจทย์ปัญหาการคูณหรือไม่ค่ะ
ตอนนี้หลายคน
ข้อที่1นะคะโรงงานผลิตนม57ลังแต่ละลังมีนม30กล่อง โรงงานผลิตทั้งหมดกี่กล่อง
การทำคลิปเลยนะครับ
ข้อนี้นะคะเป็นการคูณค่ะเด็กๆเพราะว่าเป็นการนับจำนวนนม57ลังซึ่งมีลังละ30กล่อง เวลานับเราก็ต้องเพิ่มขึ้น ทีละเท่าๆกันถูกไหมคะลังละ30 30 30การเพิ่มขึ้นทีละเท่าๆกันก็คือการ คูณนั่นเองค่ะ ข้อที่2ครู keng จัดเก้าอี้ในห้องประชุม97แถวแต่ละแถวจัดเก้าอี้ไว้15ตัวในห้องประชุมจะมีเก้าอี้ทั้งหมดกี่ตัว ข้อนี้ใช่โจทย์การคูณหรือไม่คะ ถูกต้องค่ะเด็กๆข้อนี้เป็นโจทย์การคูณนะคะเพราะว่าครูเนี่ยจัดเก้าอี้1แถวเนี่ยตั้ง15ตัว
มีบางท่านนะครับ
แล้ว
พอไฟดับเครื่องก็ดับไปด้วยนะครับ
มีตั้ง 97 แถวนะคะดังนั้น
เพราะว่าแบตท่านเสื่อมนะครับ
ข้อนี้จะเป็นการบวกเพิ่มทีละเท่าๆกันซึ่งก็เป็นการคูณนั่นเองค่ะ
แนะนำว่า ซื้อเครื่องใหม่